สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel PakapongZa ในคลิปนี้เราอยู่กับ Spirit ที่มีชื่อว่า Hearth-Vigil ครับ ถ้าเกิดให้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ <laughs> ผมก็น่าจะแปลว่า เตาไฟผู้พิทักษ์ ไม่แปลจะดีกว่าเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ย setup จะเริ่มจากการที่ว่าเราสาม presence ครับ มาวางไว้ที่ starting board ของเรา โดยที่ว่าเอา หนึ่งเม็ดนั้นนะไปวางไว้ในดินแดนที่มี dahan แล้วก็มีตัวเลขมากที่สุดครับนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เอาอีก สอง ที่เหลือนะครับ ไปวางไว้ในดินแดนที่มีตัวเลขน้อยที่สุดครับ แต่ต้องมี dahan อย่างน้อย สอง ตัวนะครับ จากนั้นนำ dahan อย่างละ หนึ่ง เม็ดเนี่ยครับไปวางไว้ใน สอง ดินแดนที่เรามี presence วางไว้อยู่นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวของ สี่ Unique Power Cards แล้วก็ หนึ่ง Energy เริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดมาให้ดูภาพรวมของเจ้าตัวของ Hearth-Vigil นะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นค่อนข้างกลางๆครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนัก มี Defense Utility แล้วก็ Offense นิดนึงนะครับ แล้วก็มี Control กับ Fear พอกรุบกริบนะฮะ Complexity ตอนนี้อยู่ที่ Moderate ครับ ก็คือกลางๆนะฮะตัวนี้นะฮะ มาดูกันว่ามี Special Rules แล้วก็ Innate Powers อะไรบ้างนะครับ มาเริ่มจาก Special Rules ก่อนเลย เขาบอกว่าในกรณีที่ Bright นะครับ จะต้อง add มาที่ดินแดนของเราเนี่ยฮะ มันจะไม่ไม่ต้องทำลายตัวของ Presence ของเราครับ ถ้าเกิดว่ายังมี dahan อยู่ในนั้นครับ แต่ต้องไม่ลืมนะว่าการที่ Bright จะมา add ได้นะ่ะแสดงว่ามันต้องมีการต่อสู้ระหว่าง dahan กับ Invaders ก่อนเนอะเราต้อง make sure ให้ได้นะว่ายังมี dahan เหลือรอดอยู่ด้วยนะครับ ไม่งั้นตัวนี้เราต้อง destroy ตัวของ Presence ของเราไปด้วยนะฮะ อ๋อ ไม่จำเป็นต้องอย่างนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าใน skill ที่สองเนี่ยครับของ Special Rules เขาบอกว่า dahan น่ะจะได้ สี่ สี่ เรียกว่าดี ได้เลื่อนเพิ่มอีก สี่ เม็ดครับ ในขณะที่มันอยู่ในดินแดนของเราครับ ก็คือว่าไปช่วย boost ตัวของตัวพลังชีวิตของ dahan ครับสปิริตตัวนี้นะนะครับ แล้วก็เออไม่ว่าจะเป็น Event Card Bright Card หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ที่มันจะทำให้ไปทำ damage หรือไป destroy หรือไป replace เหล่า dahan ที่อยู่ในดินแดนของเราเนี่ยครับ เราจะ ignore สิ่งเหล่านั้นให้หมดเลยครับ ก็คือเป็นตัวของเตาไฟผู้พิทักษ์อย่างแท้จริงครับ ก็คือมาพิทักษ์ตัว dahan ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ชีวิต โอเค แล้วอันสุดท้ายครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า dahan เนี่ยครับ ต้องมีการเหมือนย้ายออกไปจากเมืองที่เรามี presence นั้นอยู่แล้วเนี่ยครับ เราจะสามารถขยับเจ้าตัวของ presence ไปด้วยได้ครับ นั่นแปลว่าอันเนี้ยถ้าเกิดตาม keyword ใหม่นะครับ มันจะมี action คำว่า bring ครับ bring หมายความว่าถ้าเกิดมีโทเค็นไหนเนี่ยทำการ move ไปแล้วเนี่ย มันสามารถนำโทเค็นอื่นติดตามไปด้วยได้ อย่างเช่นตัวเนี้ยเขาบอกว่า Each Dahan ก็คือ dahan แต่ละตัวเนี่ยสามารถนำพา Present จะกี่เม็ดก็ได้นะครับ ตามไปด้วยได้ครับตัวนี้อ่าก็คืออยู่คู่กันไปพร้อมกันกับตัวของ dahan กับ Present นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่คู่กันมันจะได้ buff อะไรบางอย่างนะฮะสำหรับ Special Rules ของ Hearth-Vigil ครับ มาดู Innate Powers กันบ้างครับ เขาจะบอกว่าตัวแรกนะครับ เขาบอกว่าในดินแดนของคุณเนี่ยหนึ่งหนึ่งดินแดนนะ ไอตัวของหนึ่ง dahan เนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ก่อนที่ Invaders จะมาทำครับ อันนี้จะตัวเป็น hack hack ระบบของการทำ damage ตอน Ravage นิดนึงนะ เพราะว่าปกติแล้ว Invader จะมาทำ damage ก่อนใช่ไหมครับ ไอ้ skill เนี้ยบอกว่าให้เอาหนึ่ง dahan เนี่ยทำ damage ใส่ Invader ก่อนเลยนะครับ ที่เลเวลแรกครับ ถ้าเป็นเลเวลที่ สอง เขาบอกว่าอ่ะนอกจากหนึ่ง dahan แล้วใช่ไหมจะให้ dahan อีกตัวนึงอ่ะมาทำ damage ก่อน Invader อีกตัวหนึ่งด้วยครับ ในดินแดนนั้นๆนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราทำมาถึงเลเวลที่ สาม ครับเขาบอกว่าในดินแดนนั้นๆเนี่ยครับ เอา dahan ทุกตัวนะครับทำ damage ใส่ Invader ก่อนเลยครับ เออเขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบครับตัวนี้ เออเราก็มาเลเวลสุดท้ายครับเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยเขาบอกว่า dahan ในเมืองของเราทุกทุกดินแดนเลยนะครับทำ damage ใส่ตัวของ Invader ก่อนเลย จะสังเกตได้ว่าสามเลเวลแรกเนี่ยครับจะเน้นไปที่ในดินแดนนั้นๆ แค่ดินแดนเดียวนะครับ ส่วนเลเวลสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าทุก dahan แล้วก็ทุกดินแดนที่เราครอบครองอยู่นะครับ dahan จะทำ damage ใส่ก่อนเสมอนะครับ ตัวนี้ก็แบบเออ อันนี้เป็นเหมือนแก๊งนักเลงนิดนึงนะครับเหล่า dahan ในเวอร์ชันนี้นะฮะ มาดู in innate power อีกอีกตัวหนึ่งบ้างครับ ก็คือว่าจะไปที่ sacred site ที่มี dahan อยู่นะครับในระยะในระยะ หนึ่ง หน่วยนะฮะ ก็จะบอกว่าสามารถ gather ตัวของ dahan เข้ามาได้นะครับ แต่ gather มาจากตัวของดินแดนที่มีเม็ด presence อยู่เท่านั้นนะครับ แล้วก็เลเวลที่ สอง ครับเขาบอกว่าเมื่อไรก็ตามนะครับที่ invaders เนี่ยครับจะต้อง add มาที่ตัวของ target land นั้นๆนะครับ เราจะทำหนึ่ง damage ต่อจำนวน dahan ที่มีใน target land นั้นด้วยนะครับ ก็มาเลยพร้อมบวกบอกเลยว่า dahan เวอร์ชันนี้แบบดุดันมากๆดุดันมากๆครับ แล้วก็เลเวลสุดท้ายของ innate power ตัวนี้ก็คือ repeat power ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับไอ้ตัวนี้เดือดตัวนี้เดือดครับ ก็คือเป็นเหมือนพลัง buff ให้กับเหล่า dahan ครับ แล้วก็มามาตีพร้อมตีครับตัวนี้แบบ dahan เรียกว่าทุบหม้อข้าวมาแล้วครับ มาดู growth option บ้างครับ มี สาม option ให้เลือกครับ option แรกก็คือว่าให้ reclaim การ์ดแล้วก็ add presence ไปยังเมืองที่เรามีมี presence อยู่แล้วนะครับตัวนี้สำหรับ option ที่ สอง ครับก็คือ gain power ครับ แล้วก็ add presence ไปยังดินแดนที่มี dahan อยู่นะครับในระยะ สาม หน่วยนะฮะแล้วก็ option สุดท้ายครับก็คือ add presence ไปยังสองหน่วย โดยที่ไม่มีตัวของข้อจำกัดอะไรต่างๆ แล้วก็ สอง หน่วยได้เลยครับ แล้วก็ได้ สาม energy ครับตัวนี้ มาดู present track กันบ้างครับ ตัวนี้จะมีคำว่าโบนัสอยู่นะครับ หมายความว่าอันเนี้ยได้ฟรีตลอดเลย ก็เหมือนกับว่าเราจะมีตัวของตัวของ present นะครับมาปิดบังแค่ตัวเนี้ยครับ ไอ้ตรงที่เป็นรอยประเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้บอกว่าสามารถ gather หนึ่ง dahan นะครับ มายังดินดินแดนที่เราเป็นเรามีเม็ด present นั้นอยู่ได้ครับ ก็ gather มาได้เลยนะครับทำได้ทุกรอบนะครับ แล้วก็ใน track ด้านบนก็เป็น energy ครับ ที่ได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า นะครับ แล้วก็จะมีได้ตัวของพวก element สีเหลือง แล้วก็สีแดงประปรายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอีก track หนึ่งของ card plane เนี่ยครับ ก็จะได้ element สีม่วงกับสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็เล่นการ์ดได้สูงสุด สี่ ใบด้วยกันครับ ตัวนี้สำหรับ Hearth-Vigil ครับ มาดูตัวของ power card บ้างนะฮะ มีอะไรบ้างก็เริ่มเริ่มมาด้วย สี่ power card ครับ แบ่งเป็น fast สอง slow สอง ครับ เรามาดูกันว่าตัว fast เป็นอะไรบ้าง ตัวนี้ target ไปที่ spirit นะครับ ก็บอกว่าสามารถให้ไอตัวของ target spirit นั้นนะครับ มา gather ตัวของเอ่อ dahan ได้สูงสุด สาม ตัวครับ มายังดินแดนของของเอ่อสปิริตเหล่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นว่า อ๋อ มีแค่ตัวของหนึ่ง หนึ่ง land เท่านั้นนะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ ภาพสุดท้ายบอกว่าสปิริตตัวนั้นเนี่ยครับ มี สาม dahan อยู่แล้วนะครับ จะได้ไปเพิ่มอีกนะครับ ก็คือได้ หนึ่ง Energy แล้วก็สามารถ reclaim หนึ่ง Power Card ที่เล่นเล่นใน turn นี้ได้นะครับ ตัวนี้ ถัดมาครับ จะเป็นว่า อ๋อ ขยับมาตรงกลางนิดนึงนะฮะ จะเป็นว่าตัวนี้ range เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ target land ไปที่ที่มี dahan เท่านั้นนะครับ ได้สอง fear ไปเลยถ้าเกิดมี invaders อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ได้หนึ่ง fear ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีมีพวกมากกว่าครับ dahan มีมากกว่าจำนวนของ town แล้วก็ city นะครับ แล้วก็สามารถ isolate ตัวของ target land ได้ด้วยครับนะตัวนี้เป็น slow power บ้างนะครับ สร้างมาจากตัวของดินแดน Origin Land นะครับ ต้องมีตัวของ dahan แล้วก็ Presence ของเราอยู่ในระยะ หนึ่ง หน่วยครับ ไปยัง Target Land ที่มีรูปทรงเป็นอะไรก็ได้นะครับสอง fear ไปเลยครับ ถ้าเกิดมี Invaders อยู่ครับ แล้วก็ dahan แต่ละตัวนะครับ สามารถเอ่อ push ตัวของ Explorer หรือ Town ไปได้ที่ Target Land นะครับ แต่แต่นิดนึงนะครับ ก็คือว่าสำหรับ dahan ที่มีอยู่เนี่ยครับเขาคิดตาม Origin Land นะครับ Origin Land ก็คือ refer ไปที่ตัวของดินแดนที่เราเรียกพลังไว้อ้างอิงไว้นะครับ แล้วก็ Target Land เนี่ยเราจะสามารถ push push สิ่งของไอ้ไม่ว่าจะเป็น Explorer หรือ Town นะครับ ตามจำนวนของ dahan ที่มีอยู่ใน Origin Land นะครับ ตัวนี้อ่าโอเค ถัดมาครับการ์ดใบสุดท้ายครับ ก็คือไป Origin Land ต้องมีตัวของ dahan กับ Present นะครับ แล้วก็ใช้งานในระยะ หนึ่ง หน่วยครับ ก็ทำหนึ่ง damage ครับ แล้วก็ว่าตัวนั้นน่ะมี dahan อยู่แล้วนะครับ ก็ทำไปอีกหนึ่ง damage ครับ อืม โอเคครับ ก็เป็นตัวที่ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนักแล้วกันนะครับ แต่จะมีความผูกพันอย่างแน่นแฟ้นกับเหล่า dahan ครับ แล้วก็เปลี่ยน dahan จากชนพื้นเมืองตัวนี้ครับ ให้กลายเป็นเหมือนนักสู้ ผมบอกงี้แล้วกัน นักสู้ครับที่เปิดก่อนได้เปรียบครับ แล้วก็เน้นพวกเยอะครับ แล้วก็ใครเข้ามาปุ๊บ Invader ตัวไหนเข้ามาก็ลุม damage ทำได้ก่อนเลยฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Hearth-Vigil ครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ